เหนือสุดสยามชายแดน3แผ่นดินถิ่นวัฒนธรรมล้านนาล้ำค่าพระธาตุดอยตุงสำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายเป็นหน่วยงานส่วนภูมิภาคสังกัดกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังตั้งอยู่เลขที่632ศาลากลางจังหวัดเชียงรายชั้น1ถนนแม่ฟ้าหลวงตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายมีบุคลากรทั้งสิ้น24คนบริหารงานโดยนางสุชยาการงานคลังจังหวัดเชียงรายมีสถิติผู้มาใช้บริการณสำนักงานและช่องทางออนไลน์ต่างๆเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ80รายดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์องค์กรกำกับดูแลและบริหารการใช้จ่ายเงินภาครัฐของจังหวัดเชียงรายให้เกิดประโยชน์สูงสุดสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดอย่างยั่งยืนและมีความเป็นเลิศด้านการให้บริการและภายใต้พันธกิจกำกับดูแลติดตามตรวจสอบและเร่งรัดการใช้จ่ายเงินงบประมาณให้คำปรึกษากฎหมายระเบียบการเงินการคลังการบัญชีการพัสดุสนับสนุนการบริหารเศรษฐกิจการคลังในส่วนภูมิภาคขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายของกระทรวงการคลังและรัฐบาลมุ่งเน้นการให้บริการที่เป็นเลิศเพื่อความผาสุกของประชาชนเปิดให้บริการในวันเวลาทำการโดยไม่มีหยุดพักกลางวันและเพื่อให้การบริการประชาชนมีประสิทธิภาพมากที่สุดสำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายได้มีการจัดระบบขนส่งสาธารณะเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้โดยสะดวกทั้งรถสาธารณะและรถส่วนบุคคลมีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางจุดให้บริการต่างๆอย่างชัดเจนสำหรับสถานที่ให้บริการนั้นได้มีการออกแบบที่คำนึงถึงผู้พิการสตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุโดยจัดให้จุดบริการอยู่ที่ชั้นหนึ่งมีทางลาดสำหรับรถเข็นมีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวางอีกทั้งได้จัดรถเข็นไว้คอยบริการหากประชาชนร้องขอความช่วยเหลือมีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและช่องทางการติดต่อแสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจนตลอดทั้งมีขนาดและพื้นที่ใช้งานที่สะดวกต่อการให้บริการได้อย่างรวดเร็วติดแถบเตือนทางต่างระดับที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเพื่อความปลอดภัยของผู้มาใช้บริการมีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตรายและไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการมีน้ำดื่มเก้าอี้นั่งพักรอไว้คอยบริการอย่างเพียงพอสำหรับห้องน้ำมีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอแยกห้องน้ำชายหญิงและห้องน้ำผู้พิการมีการจัดระบบลำดับการใช้บริการอย่างชัดเจนเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรมมีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกด้านต่างๆเช่นคัดกรองผู้รับบริการให้คำแนะนำหรือช่วยเตรียมเอกสารกรอกแบบฟอร์มต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการและลดระยะเวลาการรอคอยทั้งนี้ผู้มาใช้บริการสามารถประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการได้ในทันทีภายหลังรับบริการซึ่งง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการอีกทั้งมีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ไว้อย่างชัดเจนและเน้นพื้นที่สีเขียวที่จัดไว้เพื่อเป็นที่พักผ่อนสำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายให้ความสำคัญกับความต้องการของผู้รับบริการโดยมีการสำรวจความต้องการความคาดหวังของผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีต่อสำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายเพื่อนำผลการสำรวจมาวิเคราะห์ปัญหาหาสาเหตุและปรับปรุงแก้ไขด้วยการกำหนดกิจกรรมออกแบบการให้บริการพัฒนารูปแบบการให้บริการให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกทั้งมีการจัดทำแผนการบริหารความต่อเนื่องเพื่อรองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆและมีการซ้อมแผนอย่างน้อยปีละ1ครั้ง มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ ด้วยการยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ และสามารถใช้บริการในครั้งถัดไปได้ โดยไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำอีก มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์ หรือศูนย์ฮอตไลน์ หรือช่องทางอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ เพื่อให้มีความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่าย ได้มีการนำแนวคิดนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมกรมบัญชีกลาง ทั้งของจังหวัดเชียงรายและจังหวัดอื่น ๆ มาขยายผลต่อยอดเพื่อลดขั้นตอนการแก้ไขปัญหาในการดำเนินงาน มีการสำรวจความพึงพอใจและนำข้อเสนอแนะมาปรับปรุงรูปแบบการให้บริการ พัฒนาการให้บริการในเชิงรุก แก่ผู้รับบริการอย่างครอบคลุมทุกกลุ่มบริการ อาทิ การเผยแพร่ประเด็นถามตอบพบบ่อยผ่านเว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัด การให้บริการในรูปแบบโมบายคลินิก การจัดกิจกรรมโฟกัสกลุ่ม การให้บริการนัดหมายล่วงหน้า การให้บริการผ่าน Line Official Account ตลอด 24 ชั่วโมง ได้มีการดำเนินการยกระดับศูนย์ราชการสะดวกตามแนวปฏิบัติที่ดี โดยผู้บริหารได้กำหนดให้มีการนำวงจรการบริหารแบบคุณภาพ PDCA Plan Do Check Act มาใช้เป็นเครื่องมือในการปรับปรุงพัฒนางาน ด้วยการนำประเด็นปัญหา อุปสรรคที่พบจากการปฏิบัติงาน และการให้บริการแก่ผู้รับบริการ มาจัดทำเป็น checklist เพื่อคิดค้นหาวิธีการแก้ไขปัญหาอุปสรรค เจ้าหน้าที่สามารถให้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางระบบให้บริการออนไลน์ต่างๆ รวมทั้งมีระบบในการติดตามสถานการณ์ให้บริการ ระบบแจ้งเตือนการให้บริการ ระบบนัดหมายจองคิวล่วงหน้า และระบบรับเรื่องร้องเรียนอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่น 2 ปีซ้อน คือปี 2565 และ 2566 สำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายได้เข้าร่วมรับการประเมินองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น โดยในปีงบประมาณ 2565 ได้รับรางวัลในระดับคุณธรรม และปีงบประมาณ 2566 ได้รับรางวัลในระดับคุณธรรมต้นแบบ และสำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายมีความพร้อมแล้วที่จะเป็นศูนย์ราชการสะดวก